นะครับรายการประจำวันนะครับถือว่าเป็นรายการมหาชนนะครับสำหรับ ฮานอยนะครับ3รอบ3รายการ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาแล้วก็ 1 ทุ่ม นะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตามเวลาที่นะได้เขียนได้พูดไปนะครับ นะสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินนำมาฝาก 27 มกราคม 65 นะครับ ชุด 3 ตัวตรงนะครับ 261 861 นะครับชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 หาง 6 ตัว นะครับ 61 28 17 62 40 แล้วก็ 74 นะครับเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับใครต้องการจะดูแนวทางอื่นๆนะครับหุ้นต่างประเทศหรือว่าหวยต่างประเทศสามารถกดเลื่อนดูได้นะครับผ่าน YouTube จากแอดมิน นะครับที่สำคัญคือกดกระดิ่งนะครับกด ติดตาม เพื่อจะได้รับชมแนวทางเป็นประจำทุกวันนะครับทุกรายการ นะครับ วันนี้เอามาฝากเรียบร้อยนะครับอย่าลืมร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับฮานอยอันนี้เป็นใบที่3นะครับนิเคอิเช้าจีนฮั่งเส็งเช้าแล้วก็นิเคอิบ่ายจีนฮั่งเส็งบ่าย นะครับแล้วก็ฮานอย3รอบนะครับ3รายการประจำวันทุกวันนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ด้วยกันสวัสดีครับ